สวัสดีค่ะ จุ๊บแจงนะคะ วันนี้เรามาพบกับกนก Channel กันนะคะ เราจะมารีวิวสปริงเกอร์ POPUP รหัสสินค้า 346-L เป็นรุ่นหัวฉีดใหญ่ขนาดสูง 3.5 นิ้ว ขนาด 6 หุนค่ะ ให้ดูว่ารัศมีการทำงานของสปริงเกอร์ตัวนี้เป็นยังไง แล้วก็วิธีการต่อยังไง ซึ่งนำไปใช้ในสวนที่บ้านได้ง่ายๆ โดยที่ไม่ต้องมีปั๊มน้ำตัวใหญ่ๆกันเลยค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเราไปดูวิธีการใช้งานกันเลยค่ะ อุปกรณ์ที่ต้องใช้มีดังต่อไปนี้นะคะสปริงเกอร์ POPUP รหัสสินค้า 346-L เป็นรุ่นหัวฉีดใหญ่สูง 3.5 นิ้ว ขนาด 6 หุนค่ะ แล้วก็ nipple PP เกลียวนอกขนาด 4 หุนค่ะ แล้วก็ลดเหลี่ยม 6 หุนลง 4 หุนค่ะ แล้วก็เทปพันเกลียวค่ะ ก็จะมีฐานขาตั้ง PVC สำเร็จรูปนะคะ ถ้าข้อต่อ 3 ทางตัวนี้เป็นขนาด 6 หุนอยู่แล้ว สามารถต่อเข้ากับ nipple ขนาด 6 หุนได้เลยค่ะอันนี้เป็นการรีวิวให้ดูเฉยๆนะคะ ถ้าใช้งานจริงๆ คือต้องฝังลงดินนะคะ ใช้เทปพันเกลียวพันรอบเกลียวของ nipple ทั้งสองด้านนะคะ แล้วก็นำไปต่อเข้ากับตัวสปริงเกอร์ค่ะ สปริงเกอร์ตัวนี้จะต่อทางน้ำเข้าได้ 2 ทางนะคะ ตรงนี้จะเป็นขนาด 4 หุนค่ะ แล้วก็ตรงนี้เป็นขนาด 6 หุนนะคะ ถ้าจะใช้ให้น้ำเข้าด้านไหนเราก็ปิดรูอีกด้านหนึ่งไว้แบบนี้นะคะ แล้วก็นำตัวสปริงเกอร์ไปต่อเข้ากับฐานขาตั้ง PVC นะคะ ปริมาณน้ำที่ใช้นะคะ จะอยู่ที่ 11 ถึง 17 ลิตรต่อนาที ส่วนรัศมีจะอยู่ที่ 10.5 ถึง 12.5 เมตร ขึ้นอยู่กับแรงดันค่ะ ซึ่งสปริงเกอร์ตัวนี้นะคะ เหมาะสำหรับงานสวนตกแต่งหรือสามารถใช้เป็นหัวน้ำพุได้ค่ะ ถ้าจะปรับองศาน้ำให้อยู่ที่ 90 องศานะคะ ก็จะปรับตรงนี้นะคะ ถ้าจะปรับองศาน้ำ 360 องศานะคะ ให้ปรับตรงนั้นนะคะ ปรับขึ้นมาข้างบนแบบนี้นะคะสำหรับวันนี้พวกเราก็ขอลาไปก่อนนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจอยากจะโทรมาขอคำแนะนำเพิ่มเติม สามารถโทรมา